กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทย ทุกท่านให้เดาว่าโอ๊ยคือมีหาง อาจจะ มาดูกันว่าข้างในเป็นอะไร ส่งคุณนรินทร์นะจ๊ะได้ถอดร่างพุ่มพี่น้อง ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะจ๊ะพี่น้องจ๋า กะมือนี่นะคะ มีพัสดุมาส่งจริงๆว่าส่งแต่เมื่อวานแล้วล่ะพิงเพิ่งจะได้รับนะคะ สั่งตรงนี่เห็นปะ นี่ สั่งตรงมาจาก เกาหลีเลยนะฮะ มาเบิ่งเลยเดี๋ยวกินก่อน ขอบคุณนะคะเสียตุงเมนะคะที่พี่ตุงเมจากเกาหลีด้วยพี่น้องหลายๆคนก็ จำได้นะคะหลายๆคนจำเพิ่นได้ หลายๆคนก็ถามหาเพิ่นว่า พี่ตุงเมเป็นไหนช่วงนี้ทำไมเงียบเพิ่นติดธุระผู้อย่างหลายอย่างนะคะเพิ่นก็ติดตามพิงตลอดขอบคุณนะคะเพิ่นมื้อนี้เพิ่นส่ง นะคะ <coughs> อยากใส่เบิ่ง มาเบิ่งน้ำกันพิง แก้มเห็นแล้วแต่ว่าพิงเห็นยังบ่ทันเห็น นะคะ ใส่น้ำแข็งให้พ่อ ขอบคุณ มื้อนี้เขามีเมนูโอ๊ย ปักมือซะเนาะ วันนี้เรามีเมนูพิเศษนะคะอุ้ย โอ้ my god โอ้ my god หนึ่งตัวนะคะ เดี๋ยว เรื่องมันนี้มีจักตัว ผู้ใดอยู่ข้างหลังกัน <laughs> นะฮะ ปาด พี่น้อง สองตัวนะคะ สามตัว สี่ตัว ห้า ฮะ อะไร หมดแล้วพี่น้อง ห้าตัวพี่น้อง ปาด โบยลีครั้งแรก ครั้งแรก พี่ตุงเม่บอกว่า สามารถหัวมันสามารถกินได้เอากรรไกรตัด นะครับ สิหนึ่ง เมื่อไหร่สิหนึ่ง ไม่กล้ากินสดนะจ๊ะ เห็นปะ คอยสิหนึ่งไปกิน คอยสิหนึ่งจากโรงงานนี่แหละแต่ว่าเอาไปกินอยู่ห้อง บ่ข้าว ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู เตงดูดิ กระแดบกระแดบกระแดบ <laughs> พี่น้อง เนื้ออมชมพู ไปเดี๋ยวเขาไปหนึ่งกันเลยพี่น้อง คอยตั้งหม้อแล้วคอยหนึ่งเอาได้นี่ คอยสิหนึ่งไปกินเฮือน ไปจ้า จะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะจ๊ะพี่น้องจ้า มาหอดห้องแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะหนึ่งแล้ว เบิ่งเพีย โอ้ นี่ นะจ๊ะ กินกับน้ำจิ้มแบบรสเด็ดพี่น้อง ห่อบักแตงห่อผักมาแต่ร้านพร้อม เดี๋ยวแป๊บนึง จักสิกินจังไดก่อนบาดเนี่ย โอ้ ไอ้แก้มเตรียม กรรไกรไว้ให้เลย ครั้งแรกในชีวิตเด้อพี่น้อง ครั้งแรกในชีวิตโอ๊ยคิดฮอดอีแม่เด้ คิดฮอดอีพ่ออีแม่เด้ อยากให้ณเดชน์ได้ซิมเด้ โอ้โห เดี๋ยวเด้อ เอาผักออกให้เบิดกัน เสียวอันกล้องนี่ใส่เปลือกกัน ครั้งแรกในชีวิตขอบคุณเสียตุงเม่เด้อ ขออนุญาตใส่มือเลยนะคะ พี่น้อง กินทุกอนูเลย หางมันมีอย่างบ่ นี่อยู่ไหน เบิ่งเด้อ อันนี้น้ำจิ้ม นี่ น้ำจิ้มแบบบดตัว อุ้ยขออนุญาตเด้อคำแรก ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านอีกรอบหนึ่งพี่น้อง กินจนสิเมิดแล้ว ลืมมึงว่าบริกดทาย <laughs> โอ้ยเนาะ กินต่อ แกะออกมาตัวยังไง พี่น้อง กินจนสิเมิด จนหัวบริทาย กินจนผักเมิดสวนล่ะ กินต่อ มาแซ่บครับพี่น้อง ลืมกดถ่าย นั่งกินเด็กบ้านหา6 นาที ขอบคุณเสียตุงเม่นะจ๊ะ เสียตุงเม่จากเกาหลีแล้วคุณ ส่งมาให้ เพีย ครั้งแรกในชีวิตพี่น้อง อยากให้อีพ่อแม่ได้กินน้ำเด้ ตัวนี้พอกิน นั่งกินต่างโดนเลยบ้านเบิด เนื้อแน่น น้ำจิ้มมันมาแล้ว น้ำยำไอ้แก้มมันละ อะไรนะ ได้ อะไรอ่ะ กำลังอัดคลิปเลย
ลองกินเลยน้ำจิ้มอร่อยเนาะ
เออ
เหมือนมันเข้ากันมากเลยอะ
เราซดน้ำจิ้มเนี่ย
ไม่ น้ำจิ้มมันโคตรเข้ากันเลย
เอาอีกดิ
ไม่ไม่ ตะคริวกินดิ
เผ็ด แก้ม เบิ่งเสียดซาก ปลาร้าหักพัง
เออ โรเตอร์ก็เดี๋ยวออกใช่ไหม
บ่ได้ แต่ว่าพิงกดทายไปแล้วว่า ลืมทายนั่งกินต่างบักโดนลืมทาย
เอา แบบน้ำจิ้มแบบ ไม่ได้อ้วยเด้อ มันเข้ากัน
น้ำยำน้อง พิงจนสด
มันบ่เผ็ดแสบท้องแบบกำลังพอดีอ่ะ
บัดนี้แซ่บ
โฆษณา สุดฤทธิ์ แซ่บ
อยู่ตรงนี้ป่ะหัวมันก็กินได้นะ
เอากรรไกรตัด เธอเฮ็ดคือเกาหลีแหม บ่อย่าไปตัดนั่นตัดหัวมันหักบ่หันหักได้
บ่
เออ
หมองนี้มันมีเนื้อบ่วะเถา
บ่ฉันกินมาแล้วบ่มีอืม
อ๋อ นี่มีบ่
อ่ะ
มีบ่
นี่เออบ่หัน
มี อืม
ฉันกินกินไปมันก็แทงมือฉันอีก
เดี๋ยวค่อยเล่ม เบิ่งหัวมัน
ตัดหัวกลางมีดก็ได้
เด้นี่สิบ่
ตัดตรงหัวมันตรงกลางมัน เจ็บมือเด้อ
โอ้ ถ้าต้องกินทุกอนูมัน
อืม
อืม อืม พี่น้อง
มันแซ่บมาก
มาโถ อื้อหือ น้ำจิ้มแบบเผ็ดเปรี้ยวหวาน
ถ้าหอนๆนี่คือสิแบบเนาะ
อืม
ขนาดมันเย็นไงจวดเนาะ ไม่กินแล้ว
เอาไปเลยดูเลย
กินเลยกินเลยกินแล้วไม่อยากกวนไปแล้ว
อืม
ไปเสร็จแล้วเออเด้อ
อืม เอาแก้มไปเล่นห้องพี่สาว
จำ
อืมจำเลย หลานเลย
เอา
อืมเอาสอนตามดีกว่า อืม ไก่มัน โอ้หมักแห้ง อืม มันจังหน่อย เดี๋ยวสีเล่ม อันดำๆนี่คือโหระพาที่ว่า ข้อหนึ่งใส่ หนึ่งใส่กุ้ง หอม จิ้มแซ่บไปเลยพี่น้องขออยากให้มันจอดได้ซิม ป๊าด ในหัวมันกับเนื้อหลาย เกี่ยวดีๆกันเลย กรรไกรกะห่อมาแต่โรงงาน <laughs> โอ้ มีเนื้ออยู่เด้อนี่ เนื้อแน่นปักเลยวะ โอ้ย ได้สิเล็มอยู่เด้อนี่ โอ้ แซ่บ เดี๋ยวสิมาเล็มต่ออยู่เด้อ อีกจักตัวก่อน โอ้โห ข้อยบ่ฮู้เด้อว่าเขาตัดกันแนวใด ไปไล่ใส่กลาง ไล่กลางเลย นี่ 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 ตัวนี้ตัวน้อยกว่าอยู่ โอ้ มันหล่อนดีเนาะ โอ้ย นี่บอในนี่ เราต้องเอาออกทุกอณู ป๊าด ขอบคุณเสี่ยตุ้งเม่เด้อ หลายๆ คนถามในคลิปอยู่ว่า ในเวลาไลฟ์สด เสี่ยตุ้งเม่หายไปไหนวะ เว้ย อย่าเหียเด้อ พี่น้องเอ้ย ใส่มือบี มีข้าวเหนียวด้วยเนาะ แน่น หัวพา ใส่หัวพาหนึ่ง แต่โหระพาเอาไปหนึ่งมันออกขมๆหน่อย ลงไป เอาวะขี้มูกลงมาแล้ว โอ้ยบ่ไหวเผ็ด เออ แล้ว หัวไว้ก่อน อาหารตอนนี้ก่อน โอ้อูปาด เนื้อมัน พี่น้องเบิ่งเนื้อเบิ่งมัน สาธุเด้อ ผู้ขาได้เคยกินกุ้งล็อบสเตอร์แล้วเด้อ พี่พ่ออีแม่ บ่ได้เว้าโพดดอกพี่น้อง บุญปากข่อยอีหลี ขอให้ขายของมันมันเด้อข่อยสิซื้อมาให้แม่ข่อยกิน โอ้ยจะเป็นอย่างติดมือเลย <laughs> น้ำจิ้ม โอ้ตัวดี เป็นน้ำยำเลยพี่น้อง ห่อมาแต่โรงงาน น้ำหูน้ำตาเริ่มไหลเลยแบบ ถ้ากินแต่มันนี่ สิออกแบบแน่นๆหวานๆ คล้ายๆกุ้ง กับกุ้งแล้วนี่ติ คนอื่นอาจจะกินแล้วเบิ่งไฮโซเด้อพี่น้องแต่ข่อยอาจจะกินแล้วเบิ่งสะทุนจังหน่อย <laughs> ขอบคุณหลายๆไอ้ แบ่งเลยจังกินได้หลายคำนี่ ครับ ความเผ็ดมาแล้ว อย่าให้เหลือ อีกหัวหนึ่งก่อน โอ้เผ็ด ตกใจหมดเลย เอาให้กัดคำหนึ่ง คำหนึ่ง <laughs> โอ้
อร่อยเนาะ
มันกรอบปากผิง โอ้ยทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ หมองมัน เนื้อมันไหลเลยพี่น้อง โอ้ย ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด น้ำจิ้มโคตรแซ่บเลย จะเอิ้นน้ำยำก็ได้เอิ้นน้ำจิ้มก็ได้ โอ้ย เอ้า โอ้ย ขอบคุณหลายๆ พี่ เสี่ยตุงเม่นะฮะ ขอบคุณอีหลี ขอบคุณจากใจจริงนะฮะ ขอให้กลับคืนไปล้านเท่า พันเท่าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่เอ็นดูแล้วก็ชื่นชอบนะฮะ กะคลิปนี้กะอำลาพาจากกันไป โอ้ ถึกใจหลาย แซ่บคัก อันนี้ก็สิไปเล็มต่อนะฮะ รักช้างน้อยๆ ขอให้รักนานๆ น้ำจิ้ม โอ้ ตัว โอ้ เข้มข้นคัก Love you love you ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์เป็นผู้ใหญ่บ้านให้เราเด้อพี่น้องเด้อ น้ำมูกน้ำตาไหลแล้ว ไป คลิปหน้าพ้อกัน สวัสดีจ้า กราบงามๆ ไปฮอดเกาหลีเด้อ <laughs> ขอบคุณค่ะ